เธอคิดถึงเรื่องนี้ขณะที่เธอเล่นคาวบอยกับเจ้าถุงชา เธอคิดถึงเรื่องนี้ขณะที่เธอช่วยคุณตาในสวน แล้วเธอก็คิดถึงเรื่องนี้ขณะที่วาดรูปให้เจ้ามอมแมม ในที่สุดเอลลี่ก็ตัดสินใจว่าจะเล่นกับตุ๊กตาหมีตัวใหม่นี้ ถึงกลิ่นของมันไม่ได้หอมสดชื่น เท่ากับในตอนเช้าอีกแล้ว อันที่จริงกลิ่นของมันเหม็นหึ่งเลยล่ะ เอาล่ะ ทีนี้หนูคงเล่นกับมันไม่ได้แล้วล่ะ เอลลี่บอกอย่างผู้ชนะ ทำไมหนูถึงรักเจ้ามอมแมมมากนัก แม่ถอนหายใจ เอลลี่ยื่นเจ้ามอมแมมให้แม่ของเธอ พร้อมกับบอกยิ้มยิ้มว่า แม่ไม่มีทางรู้หรอกว่าจริงๆแล้วมันเป็นอย่างไร จนกว่าแม่จะได้ใช้เวลาสักเล็กน้อยกับมัน ใช่ไหมคะ ทันใดนั้น แม่ของเอลลี่ก็สังเกตได้ว่าเจ้ามอมแมมนั้นนุ่มและน่ากอดมากๆ ถ้าไม่สนใจเรื่องกลิ่นนะ เอลลี่รู้ว่าในที่สุดแม่ก็เข้าใจแล้ว เจ้ามอมแมมเป็นตุ๊กตาหมีของเอลลี่ และเท่านั้นก็เพียงพอแล้วสำหรับแม่ หนูขอเก็บทั้งเจ้ามอมแมมและตุ๊กตาหมีตัวใหม่ไว้ได้ไหมคะ เอลลี่ถาม แน่นอนจ้า แต่ต้องหลังจากที่เราเอาทั้งคู่ไปปั่นในเครื่องซักผ้าก่อนนะจ๊ะ แม่บอก